ข้าวยำเป็นอาหารในภาคใต้ ซึ่งมีชื่อเรียกในภาษามลายูว่านาซิกาบู นาซิแปลว่าข้าว กาบูแปลว่ายำ และนิยมทานกันในเดือนบวชค่ะ ส่วนผสมก็จะมี
ตอนขั้นแรกนำกระเทียมเอ้ยนำข่าอะไรมาคลุกก่อนเลย
น้ำตะไคร้
น้องพูดเสียงดังอีกนิดค่ะ
น้ำตะไคร้และข่า และผักอื่นๆ มาตำให้ผสมกัน หลังจากนั้นนำมาคลุกกับข้าว ต่อไปก็จะนำข้าว มาใส่ในสาหร่าย และทำการห่อ
เดี๋ยวปลาอุ่นให้ก่อน
และทำการห่อให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็ จะใส่ปลาป่น หรือน้ำบูดูกินไปพร้อมๆกับซูชิ ข้าวยำได้ค่ะ
อันนี้ชื่อเมนู
ข้าวยำโรลสมุนไพรค่ะ
ของโรงเรียน
ของโรงเรียนบ้านเกาะนางคำค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ยำเราจะกินแบบคลุกแล้วก็ตักเอาช้อนตักก็คือกินเข้าไปเลย แต่นี่เราจะเปลี่ยนรูปแบบเพื่อจะได้กินง่ายขึ้น แล้วก็เน้นให้เด็กได้กินผักมากขึ้นด้วย ก็เลยทำเป็น ข้าวยำโรลสมุนไพร โดยทำที่พอเป็นคำๆเด็กจะไม่ปฏิเสธในการกินเพราะโดยปกติแล้วเด็กจะชอบซูชิอยู่แล้ว ดังนั้น หนึ่งพอทำเป็นข้าวยำก็คือ มันไม่มีน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็เน้นผัก สมุนไพรต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอาหารที่ครบ5หมู่เพราะประกอบด้วยปลา นะคะแล้วก็ อะไรอีกบ้างวิตามินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะคะคาร์โบไฮเดรตก็คือจากแป้งจากข้าวเนาะค่ะแล้วก็พวกพริกต่างๆ อย่างน้อยก็ช่วยให้เรื่องการเจริญอาหารเพิ่มเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลยนะบอกนะน้องอย่าเน้นนะ น้องอย่าใส่ผัก
ข้าวยำโรลสมุนไพรนะคะห่อด้วยสาหร่าย
น้องเอาผักถ้าผักรสก็ออก
ค่ะในส่วนของเวทีกลางตรงนี้นะคะลำดับถัดไปจะเป็นการ